ค่ะที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด นะคะ รับทหารใหม่เข้าประจำการผลัดที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นมีครอบครัวมาร่วมส่งบุตรหลานรับใช้ชาติอย่างภาคภูมิใจค่ะ เมื่อนี้นะคะ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เวลา แปดนาฬิกา อยู่ที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ค่ายศรีสองลัก อำเภอเมือง จังหวัดเลย พลตรีประเสริฐ สิงห์ขอนเขียว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชา ให้การต้อนรับทหารใหม่ที่เข้าประจำการผลัดที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงครอบครัวและญาติของทหารใหม่ที่เดินทางมาส่งบุตรหลานเข้ารับราชการรับใช้ชาติค่ะพลตรีประเสริฐ สิงห์ขอนเขียวได้ร่วมพิธีเคารพธงชาติกับทหารใหม่และครอบครัวเพื่อปลูกฝังความภาคภูมิใจในความเป็นทหารของกองทัพบกไทยและสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้เข้ารับราชการใหม่ได้ตระหนักถึงเกียรติและศักดิ์ศรีของการเป็นชายชาติทหารภายหลังเสร็จสิ้นพิธีค่ะได้กล่าวต้อนรับและให้โอวาทแก่ทหารใหม่พร้อมกับแสดงความยินดีกับครอบครัวที่ได้ส่งบุตรหลานเข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีระเบียบวินัยความอดทนเสียสละการปฏิบัติหน้าที่ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีในฐานะทหารของชาติจากนั้นได้เดินทักทายกับครอบครัวและญาติของทหารใหม่อย่างเป็นกันเองท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจก่อนเจ้าหน้าที่จะดำเนินกรรมวิธีการรับส่งทหารใหม่เข้าสู่หน่วยฝึกตามลำดับขั้นตอนค่ะ
ครับ